สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมากับช่อง KAYIAM อีกแล้วนะครับผม ครับผมสำหรับการ reaction ในวันนี้นะครับผมในที่สุดนะครับ NCT Dream นะครับผมก็ได้ comeback แล้วนะครับผมกับเพลงใหม่นะครับที่ชื่อว่า Hot Sauce นั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับ Dreamverse นะครับใน chapter ที่ 1-3 นะครับผมก็ได้ทำ reaction ไปแล้วนะครับผมใครที่ยังไม่ดูนะครับสามารถย้อนกลับไปดูกันก่อนได้นะครับผมเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านบนนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำเป็น reaction นะครับผม MV เพลง Hot Sauce นั่นเองนะครับผมที่เพิ่งปล่อยออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับแล้วก็ไปชม reaction นะครับผมเพลง Hot Sauce กันเลยนะครับ
Hot sauce keep it deep 날 따라 넌 twist it. Hot sauce 타오를 때 입맛대로 골라 my dish. 너무가 궁금해. 나는 너만의 셰프. 이건 너를 위한 play. Yeah, 내가 맛보여줄게. 시간은 충분해 지금 우리 눈치도 보지 마 그저 taste it taste it.
โอ้ มีความแบบซัมเมอร์นะโอ้
설탕에 발린 맛은 이내 질리기 쉬워. 뜨거운 너의 feeling 지금 느껴진 넌 너와 내 사이 선명히 보인 커져만 가는 열기 난 오감을 깨워 네 맘을 깨워 터질 것만
กินแล้วตาโต
Girl on my dish. Girl on my dish.
<laughs>
Got it, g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 ot it. Hot sauce keep it deep 날 따라 넌 twist it. Hot sauce 타오를 때
อันนี้คือท่อนฮุกใช่ปะ
아예 방심하지 마. 빈틈이 없을 테니까. Yeah, 넌 자극적인 내 감각. What you like, what you
ตอนนี้กำลังอึ้งกับเพลงอยู่
감당 no. Yeah, yeah, 버틸 턱이 없잖아.
โอ้
긴장을 좀 풀고서 나 분앞에 now that's right. 주체 못해 자꾸 빠져 드는 맛 'Cause you can't stop 난 끝까지 get you.
ซาฮารา
찾게 될 걸 every day 중독돼 이미 넌 네 맘을 더 섞어 이제 남김없이 계속 원하게 돼. 어지른 머리
จะทำซอสขายปะเนี่ย
이끌려 내게 이미 좀 더 자극적인 매 순간들이 강렬해 what we gon' need. Go on my dish. I'm the one. What you want, what you want, what you want, I got it, got it, I'm the one. What you want, what you want, what you want, I got it, got it, got it. Hot sauce keep it deep 날 따라 넌 twist it. Hot sauce 타오를 때 입맛대로 골라 my dish. 너를 삼켜버린 feeling
ก็ติดหูอยู่นะ
사로잡은 이런 끌림 뗄 수가 없잖아 좀 더 깊이 빠져들 때 원해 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 받아 baby.
มาหมดนะครับ iPhone Samsung
baby. 너의 혀끝 위로 아른거린 완벽해진 맛을 즐겨 You want
โอ้มีเบรกแดนด้วย โห ก็แอบอึ้งกับเพลงอยู่นะ คือไม่คิดว่า NCT Dream จะมาแนวนี้ คือปกติก็จะเป็น คือความรู้สึกสำหรับผมสำหรับ NCT Dream ก็จะเป็นเพลงที่แบบ เข้าถึงง่ายๆอะไรแบบเนี้ย แต่อันนี้แบบรู้สึกแนวมันจะเริ่มออกไปทาง 127 เบาๆนะ เออ ไม่รู้ดิ มันก็รู้สึกแตกต่างจากเพลงที่ผ่านๆมาของ Dream อยู่นะสำหรับเพลงนี้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคอนเซปต์ซัมเมอร์หรือเปล่ามันเลยจะต้องแบบ มีความแตกต่างปะมีความรู้สึกที่ โตขึ้นคอนเซปต์เป็นแบบคอนเซปต์ที่โตขึ้น แต่ก็แอบอึ้งอยู่เหมือนกันสำหรับ เพลงนะครับ ถ้าฟังไปอีกหลายๆรอบก็คิดว่าน่าจะติดหูนะครับผมสำหรับท่อนฮุกอ่ะ เออ ก็เป็นกำลังใจ ให้กับ NCT Dream กันต่อไปนะครับผม เออ เพราะว่า เห็นใน Twitter ก็ยอดพรีบัมก็ ล้านเท่าไหร่ล้านห้าหรือล้านเจ็ดนี่แหละก็คือแบบ โอ้โห เยอะมากๆนะครับผมสำหรับ ยอดอัลบั้มเหมือนแบบทุกคนอัดอั้นเพราะว่า NCT Dream ก็คือหายไป 1 ปีเต็มๆนะครับผมก็รอติดตาม stage นะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับผมก็รอติดตามกันได้นะครับ ก็สำหรับการ reaction ในวันนี้นะครับผมถ้าทุกคนชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ